เบิ่งสายไฟ เบิ่งพี่น้อง ควรที่สิเก็บให้ดีๆ เด้อ เนี่ย สายไฟมันสิลงมาเล่นนำได้เด้นี่นะ เห็นว่าก็ดี เฮ็ดให้ดีๆ แหน่ อีหยังก็ดีน่ะ เบิ่ง
How long does he want to use these?
เบิ่งดู ต่ำลงมาคัก เบิ่งซอยแหน่เด้อพี่น้อง เบิ่งซอยแหน่นี่ เบิ่งดูนี่ เบิ่ง คนดึงสายไฟผ่านหน้าบ้านนี่ก็บ่เกรงใจกันเลย ขนาดสิเอาขึ้นสูงๆ เสาไฟก็มี ถ้าบ่มีเสาไฟก็บ่ว่าอีหยังดอก เบิ่งเด้อจ้ะ ปล่อยให้มันเป็นขโยงขยางเลย เบิ่งซอยแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งซอยแหน่ เบิ่งซอยแหน่ บ่แม่นตั้งแก๊งว่าเบิ่งซอยแหน่จ้ะ เบิ่งดูนี่น่ะ สายไฟนี่มันสิลงมาเล่นนำแล้วเด้นี่น่ะ เบิ่งดูเนี่ย เบิ่งโลด นี่มือจับก็สิถึงเด้อจ้ะนี่ อีหลีเหรอเนี่ย เบิ่งเนี่ย ดึงสายไฟอีหยังก็ดี เฮ็ดอีหยังก็ดี อันนี้นี่สิไปเลี้ยงรอกได้อยู่ไสนี่ แน่ เบิ่งเด้อ นี่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือคักเด้อจ้ะ นี่ อันนี้สายไฟเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ นี่ สายไฟนี่จ้ะ สายไฟเห็นบ่จ้ะ ว่าต่ำขนาดไหน คนที่เขาดึงสายไฟเขาก็บ่เกรงใจเจ้าของที่เลย นี่ บ่แม่นตั้งแกงว่าอยู่กับดินเลยจ้ะ นี่ เบิ่งโลด เบิ่งโลดนี่ นี่ คนเขาดึงสายไฟหั่นน่ะ บ่สงสารคนตัดยุงตัดหญ้าเลย